บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้ สอง คู่ สวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มนั่นเอง วันนี้ก็มาจัดแนวทางคัดเน้นทั้งหมด สอง คู่นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย และใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าบอกกันได้เลย และใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็ฝากกดติดตามในเรื่องของรายการใหม่แล้วด้วยนะครับผมก็คือรายการเทพบอลนั่นเอง ก็ฝากคอมเมนต์นะผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะ แล้ววันนี้เรามาจัดให้นะก็เปิดไปที่คู่ทางเรอัล โซเซียดาดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับกับทางปารีส แซงต์ แชร์กแมงนัดแรกนะครับผมเป็นทางปารีส แซงต์ แชร์กแมงครับที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์ถึง สองประตูศูนย์มาดูในเรื่องฟอร์มของทางปารีส แซงต์ แชร์กแมงครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มเขาดูโดดเด่นอย่างมากครับโดยการแข่งขันมา ยี่สิบ เกมหลังสุด ยังไม่แพ้ใครแม้แต่เกมเดียวครับโดยการนัดล่าสุดเนี่ยอาจจะเสมอกับโมนาโกไป ศูนย์ศูนย์ แบบไม่มีสกอร์ก็จริง แต่กลับกันกับทางโซซิดาดครับนัดล่าสุดเนี่ยเขาก็ rotation นักเตะอย่างเต็มที่ครับโดยการที่บุกไปเยือนแพ้เซบีย่ามา แต่ถ้าให้มองโดยรวมครับก็อย่างที่ผมบอกว่าทางโซซิดาดเองก็ต้องมาวันนี้นะครับบังคับชนะถึง สอง ประตูนั้นสองประตูเนี่ยยังได้แค่ลุ้นต่อเวลาเองนะผมต้องบังคับทะลุถึง สาม ประตูให้ได้ แต่ต้องบอกว่าในเรื่องของมาตรฐานโซซิดาดเองก็ถือว่าในเรื่องของบอลยุโรปเนี่ยดีมากๆเลยแล้ววันนี้ปารีส แซงต์ แชร์กแมงครับจากการที่เขาเสมอโมนาโกมาเท่ากับว่า สอง ทีมเนี้ยมันมีจุดที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่า สอง ทีมนี้นะครับผมในนัดล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยมีการ rotation นักเตะทั้งคู่แล้วก็ปัญหาแนวรับของทางปารีสก็มีให้เห็นอยู่แล้วก็ทางโซซิดาดเองนักเตะเนี่ยขาดทุกตำแหน่งเลยแต่ถ้าให้มองโดยรวมครับมาตรฐานโดยรวมก็ต้องพูดตามตรงว่าปารีส แซงต์ แชร์กแมงก็ยังมีภาษีที่ดูเหนือกว่านะครับผมแต่ถ้าให้มองโดยรวมครับจากการที่เล่นในบ้านโซซิดาดและปารีสก็คงไม่กล้าเปิดเกมรุกหนักมากนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าโซซิดาดก็อาจจะเฉือนชนะไปได้สักหนึ่งประตูครับนัดนี้ขอมองไปที่ทางเรอัล โซซิดาดได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่ที่ สอง ที่ผมจัดให้ครับก็เป็นในเรื่องของเสือใต้บาเยิร์น มิวนิคครับเปิดบ้านต้อนรับกับเมียทางลาซิโอเองนัดแรกนะครับผมเป็นทางบาเยิร์นนะที่แพ้ไปอย่างแบบโหใช้คำว่าน่าเสียดายเลยดีกว่าด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ครับแต่ต้องบอกว่าทีมอย่างทางบาเยิร์น มิวนิคเองนะผมนัดล่าสุดเนี่ยไปเสมอกับไฟบวกมาก่อนหน้านั้นครับชนะในเรื่องของ อาร์ บี ไลป์ซิกมาก็ต้องบอกว่าเกมในบ้านของทางบาเยิร์นครับถามว่าดูมีมาตรฐานดีไหมก็ยังดูในคำว่าจืดๆอยู่เหมือนกัน แต่ถ้ามองเรื่องของเกมในบ้านสามเกมหลังสุดเนี่ยชนะไลป์ซิกกัดบักหรือเป็นทางยูเนียนมาเนี่ยก็ถือว่าพอใช้ได้นะผมในเรื่องการจบสกอร์แต่กลับกันกับในเรื่องของลาโอครับในเรื่องของการไปเยือนในบอลยุโรปเนี่ยก็ต้องพูดตามตรงว่าดูแย่ครับถ้าเป็นบอลในลีกจะเหย้าหรือเยือนก็แล้วแต่ทางลาโอก็ยังพอไปได้ แต่ถ้ามองไปเรื่องของเกมไปเยือนของทางลาซิโอกับเกมบอลยุโรปเนี่ยดูย่ำแย่เลยครับและถ้าให้มองโดยรวมจริงแล้วครับบาเยิร์นเนี่ยเขาก็บังคับชนะนะครับผมหนึ่งประตูต้องมีให้เห็นครับและต้องให้ลุ้นไปถึงประตูที่ สอง ด้วยเพื่อจะผ่านเข้ารอบแบบชิวๆแต่วันนี้ต้องบอกว่าเล่นในรังเสือใต้ครับก็อาจจะเป็นไปได้ยากครับที่ลาซิโอจะต้านไหวนัดนี้ผมมั่นใจว่าทางเสือใต้บาเยิร์น มิวนิคผ่านไปได้อย่างแน่นอนครับเอาวันนี้ก็จับไปเน้นทั้งหมด สอง คู่ครับตัวแรกก็มองไปที่ทางโซซิดาดครับตัวที่ สอง มองไปที่ทางบาเยิร์น มิวนิคใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะและใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าบอกกันได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพี่เข้มเทพบอลขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ